อายุ9 ขวบ 7 ขวบ ถือว่าเป็นความน่ารักของเด็กๆนะครับ แล้วก็เด็กๆเหล่านี้นะครับ ไม่มีการเสแสร้งคุณพ่อคุณแม่นั้นนะครับให้การสนับสนุนทั้งสิ้นเลยครับ
รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วเด็กเล็กครับ
ลูกอยากจะไปแข่งที่ไหนนะครับ ถ้าไม่ติดเรียนนี่ก็จะไปตะเวนแข่งกันนะครับ แล้วก็จะรู้จักมักจีกันคุณพ่อรู้จักคุณแม่ คุณแม่รู้จักคุณพ่อ
มั่วกันจะนี้แหละ
นั่นละ
เลยสลับไปสลับกันมา
พอไปรู้จักกันเสร็จก็ตั้งวงเล่นบล็อกเล่น
ตอน ใช่ ไม่ใช่แต่อยู่ทานข้าวร่วมกัน
ทานข้าวร่วมกันนะครับสนทนาเล่นแชร์กันบ้าง
ครับ ตอนแรกออกรถมาให้ลูกขับขี่นะครับที่นา10 ไร่เดี๋ยวนี้ครับ ถามดูครับเหลือที่นาผืนน้อยอยู่ผืนนี้ยังอยากจะขายเลย นี่แล้วครับฝึกฝนมาอย่างดีนะครับพ่อพี่น้องครับไม่ใช่ว่าเราจะมาขี่กันง่ายๆนะครับมีการทั้งออกกำลังด้วยนะครับและรถแต่ละคันนั้นสั่งมาจากนอกทีเดียวนะครับ50 cc นะครับ50 cc เดี๋ยวเสร็จจากรุ่นนี้รถน้ำเตรียม standby ด้วยนะครับรถน้ำเตรียม standby ด้วยนะครับ
มาดูนะครับดูโดดเนินนะครับใจถึงนะครับใจถึงพึ่งได้ครับคนนั้นเหล่านี้
เอ้าล้มไปแล้ว
เยาวชนเหล่านี้ อ๋อเบอร์4ที่แชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับต้องขอไปนะครับรายชื่อนั้น ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็โอ้โหจริงๆแล้วต้องหลวงปู่มั่นนี่เรื่องรายชื่อนี่ต้องแม่นนะ
ลุกไม่ได้แล้วไอ้จิ๋ว
จับนี่สุขิโสไกมาจากกาญจนบุรีครับ
ครับผมไม่ได้มาแล้วปีกว่ารายชื่อเลยไม่ค่อยรู้เลย
ครับ อานิยุทธเตียงทองคำครับโอ้โหเป็นแชมป์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นความน่ารักนะครับและการขับขี่ของเด็กๆนั้นมากมายทีเดียวเพราะว่ารับการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับชุดแต่งกายนั้นก็แพงนะครับหมวกนั้นประมาณ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทรองเท้าอีก10,000 กว่าชุด 8,000 ครับเกราะอีก 7,500 ถุงมือ900แว่นอีก 2,500 นะครับโอ้หลายอย่างครับ ที่ถูกที่สุดในของเด็กนี่ก็คือกางเกงในถูกที่สุดนอกนั้นแพงหมดครับ โอ้ยบางคนก็ใส่แพมเพิร์สมาด้วยเกงในไม่ใส่ เสร็จจากรุ่นนี้แล้วรถน้ำนะครับรถน้ำเตรียม standby เลยนะครับ ครับขอบคุณเทศบาลศรีสำโรงด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่นำรถมา
เดินแลน
ไปสนามในวันนี้ครับขอบคุณทุกหน่วยงานทีเดียวแล้วกู้ชีพด้วยนะครับ ครับของ